นี่ครับอยู่ที่ร้านเขาเรียกร้านกาแฟโบราณหรือเปล่าครับอ๋อเป็นร้านกาแฟโบราณ ร้านเก่าแก่ของปากพนังนะ
ค่ะ
อ๋อจะเรียกคุณป้าว่าคุณยายดี
เอ้คุณยาย
เอ่อคุณยายอะไรครับเนี่ย
คุณยาย คุณยายเลขแปดสองตัวแล้ว
อ๋อชื่อชื่อเล่นคุณยายเลย
จ้ะ
ชื่อเล่นคุณยายเลย
ยายเคือน
ยายเขื่อน
จ้ะ
อ๋อทำเองเลย
จ้ะ
อ๋อเปิดตั้งแต่เช้าที่ร้าน
จ้ะ
อ๋อมีทั้งกาแฟโอเลี้ยง
มีครบ
อ๋อพวกข้าวเหนียวอะไรก็มีด้วยไหมปกติ
จ้าเนี่ยมีเหนียว
อ๋อแต่ว่าผมมาสายไปหน่อยนะ
จ้ะ
มาตอนบ่ายแล้วตอนนี้น่าจะบ่ายสองแล้วนี่ครับบรรยากาศที่ร้าน บรรยากาศแบบดั้งเดิมจริงๆอ๋อครับ
มีครบทุกอย่าง
อ่ะเดี๋ยวผมซื้อสินหน่อยนิดชิ้นละเท่าไหร่
อ่ะห้าบาท
โอ้ขายถูกยังมีอยู่ห้าบาท
มีมดมาเลยยัง
โอ้โอ้ข้าวเหนียวสังขยาใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวกินกับโอเลี้ยงดูนี่ครับโอเลี้ยงโอเลี้ยงนี่แก้วละเท่าไหร่ครับ
อ่า แก้วละสิบบาท
โอ้แก้วละสิบบาท เปิดตั้งแต่กี่โมงตอนเช้า
สี่สี่
ฮะตีสี่โอ้นี่ครับเดี๋ยวนั่งชิมดู โอเลี้ยงกับข้าวเหนียว นี่ครับบรรยากาศที่ร้าน ตรงนี้เขาเรียกแยกอะไรของปากพนังครับ
นะ
แยกแยกอะไรตรงนี้
นี่สี่แยกป่าปา
อ๋อสี่แยกปากปาเลย
ค่ะ
โอ้ เพราะว่าเห็นร้านยายตั้งแต่เด็กๆ แต่ยังไม่เคยแวะผ่านตลอด อ๋อไอ้ขนมนี่ทำเองหรือว่ารับมา
รับมา
อืมเดี๋ยวเราลองชิมรับตรง นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านเดี๋ยว ชิมโอเลี้ยง แล้วก็มีข้าวเหนียวสังขยา ข้าวเหนียวสังขยานี่ห่อละห้าบาทนะ
ค่ะ
ครับ
รับมาสี่บาท
อืม โอ้โอเลี้ยงไม่ได้กินรสแบบนี้มานานแล้วรสแบบโบราณ อร่อย
กูเลี้ยงกูกูตับก้มนี่เว้ยกูไม่ก้มกูไม่กินนี่
โอเลี้ยงก็แก้วละสิบบาทเองนะ
จ้า
พวกกาแฟนี่แก้วละเท่าไหร่
กาแฟก็สิบบาททั้ง
อ๋อ ส่วนใหญ่สิบบาท นี่ครับข้าวเหนียวสังขยา
มาจากไหนอะมดวันนี้ฝนจะตก
โอ้ข้าวเหนียวที่รับมาก็อร่อยดีครับ
ค่ะ
นี่กับกาแฟ
มันจะตกมดมา
บรรยากาศดีครับ ร้านอยู่ตรงสี่แยกประปาก็ติดถนน ให้ดูบรรยากาศ นี่คุณยายอาอายุถึงแปดสิบยัง
แปดแปด
แปดสิบแปดแล้ว
เอาน้ำนี้ใส่
ข้าวเหนียวสังขยากับโอเลี้ยงอร่อยดีครับ
ไม่มีคนเลยลูกเออถ้าคนมีฟาเนี่ย
นี่ครับก็กินโอเลี้ยงกับข้าวเหนียวสังขยา โอเลี้ยงแก้วละสิบบาท สังขยาก็ถุงละห้าบาทไม่แพงก็พออยู่ได้นะอ๋อแต่ช่วงนี้คนอาจจะน้อยหน่อย
ค่ะ ไม่มีคน
อ๋อคุณยายเขื่อน
วันหนึ่งได้สามสี่ร้อย
อ๋อเขื่อนเสียงทำแบบนี้ใช่ไหมเขาเรียกถูกไหมคุณยายเขื่อนนะ
ค่ะ
อ๋อแปดสิบแปดปีแล้ว
ค่ะ
ยังทำเองได้เนี่ยเมื่อกี้ก็ชงโอเลี้ยงให้ผม แล้วก็หยิบขนมให้นี่ครับ คุณยายเขื่อนแปดสิบแปดปีแล้ว ก็อยู่ให้ถึงร้อยปีนะเกินร้อยปีเลยอ๋อเปิดขายทุกวันไหมนะ
เปิดทุกวันเนี่ยลูกชายป้าผู้ช่วย
อ๋อตั้งแต่ตีสี่.